One, two, three, come on!
พอดีมี inbox เข้ามาจากแฟนเพจนะคะ ถามว่าควรจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สองพันสิบเก้า หรือไม่ บอกเลยเลยนะคะว่าสมควรที่จะฉีดมากเลย เพราะอะไร เพราะว่าวัคซีนป้องกันโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสขึ้นมา ช่วยป้องกันการติดเชื้อหากได้รับเชื้อในอนาคต แต่ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งหลังฉีด ร่างกายเราจึงจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ การฉีดวัคซีน ผู้รับวัคซีนยังต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ก็คือตัว ใส่หน้ากากอนามัย ใส่หน้ากากผ้าแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำแล้วก็สบู่รวมถึงถ้าไม่ได้ใช้ตรงนั้น ก็ต้องพกพาเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ จะบอกเลยว่า เรา ฉีดจะดีที่สุดเพราะว่ารัฐบาลเขาจัดสรรมาให้เราฉีดฟรีแล้ว ลงทะเบียนจองกันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า ที่โรงพยาบาลของเรา ก็สามารถลงทะเบียนจองได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถจองผ่านทางนี้ได้เลย เมื่อโรงพยาบาลบึงกาฬของเราได้รับการจัดสรรวัคซีนมา ทางโรงพยาบาลจะติดต่อนัดหมายวันฉีดวัคซีนอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าก่อนจะฉีดน่ะเราจะมีแพทย์ประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าท่านฉีดได้หรือไม่นะคะ ซึ่งตัวครูเองเนี่ยก็มีอาการแพ้ยาถึงสามตัวเลยนะคะ แต่ก็ฉีดไปแล้วนะคะ ไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย มีแต่กินเก่งขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ถ้างั้นท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ขอให้จองเข้ามาได้เลยนะคะ การจองนะคะสามารถจองได้หนึ่งผ่านแอปหมอพร้อมนะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์แอปหมอพร้อมไว้ให้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการโทรศัพท์เข้ามาจองได้ที่โรงพยาบาล โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ถึง สาม ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ หรือที่กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เดี๋ยวเบอร์โทรจะแปะ ลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับผู้ที่มีโรคเรื้อรังและผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้ฉีดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะสำหรับผู้ที่เป็นประชาชนทั่วไปก็ประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทุกท่านที่ต้องการที่จะฉีดวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า ก็สามารถที่จะจองได้เลยนะคะ เหมือนที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะที่ช่วย กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปดีๆนี้นะคะ เพื่อให้พวกเราได้เข้าถึงบริการฉีดวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า จากโรงพยาบาลบึงกาฬของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ ในโอกาสนี้ก็ขอแปะลิงก์เบอร์โทรการติดต่อประสานงานหน่วยงานภายในโรงพยาบาลไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรของคลินิกนภาไว้ด้วยสำหรับท่านที่อยากให้เราส่งยาทางไปรษณีย์ให้นะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ ผ่านทางเพจนี้นะคะ แล้วก็ฝากท่านช่วยกดติดตามเพจด้วยแล้วเรามาแชร์ความรู้ดีๆ หรือว่าการประชาสัมพันธ์ดีๆ จากพานิชารักคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ